สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ครั้งนี้ในเดือนมกราคมครับผมกับผมอาจารย์มดดำทำนายด้วยศาสตร์อักษรรูนโบราณ ที่จะมาทำนายเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินของท่าน ว่าในเดือนมกราคมนี้ การเงินของท่านจะเป็นเช่นไรนะครับ การเงินของท่านที่เกิดในราศีมังกร ในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับ ท่านได้อักษรรูนที่มีชื่อว่า เกโบขึ้นมา เขาบอกเลยว่าสภาพในดวงในเรื่องของการเงินในช่วงนี้เนี่ย ถือว่าดีจะมีการในเรื่องของการมีคนอุปถัมภ์การช่วยเหลือ หรืออาจจะมีลาภลอยครับแบบฟุกๆเข้ามาหาด้วยในเดือนนี้นะครับเขาบอกเลยว่าคนราศีมังกรในเดือนนี้เนี่ยอาจจะมีดวงครับในเรื่องของการขยายเรื่องงาน การมีแผนลงทุนธุรกิจตัวใหม่เกิดขึ้นในปีนี้นะครับในเดือนนี้ด้วย ถือว่าจะมีโชคดีเข้ามาตลอดครับในช่วงเดือนมกราคมสำหรับคนราศีมังกรนะฮะหากต้องการรู้เกี่ยวกับการเงินของท่านเพิ่มเติม สามารถติดต่อรับฟังได้ที่ดอกจัน 33621 แล้วโทรออก พบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ สวัสดีครับ